สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air
Pet Care on Air
ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับผมรายการของเราก็จะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณครับ ทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ยังพบกับพวกเราในสัญญาณภาพได้นะคะทาง YouTube Channel ช่อง
ครับ
cu radio ค่ะ
ครับผมท่านที่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมไปกดกัน เพราะว่าเรามีข้อมูลข่าวสารดีๆ ทางสถานีวิทยุจุฬาที่เรานำเสนอมีหลายรายการมากไม่ใช่แค่ Pet Care on Air ของเรานะครับ
ใช่ค่ะสามารถไปติดตามได้แล้วข้อมูลไหนที่ทุกท่านคิดว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถที่จะแชร์เป็นวิทยาทานได้นะคะ
ครับ ครับผมรายการของเราก็นำเสนอโดยฝ่ายงานประชาสัมพันธ์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ค่ะแล้วก็เราก็จะนำเอา ข่าวสารต่างๆนะคะที่กำลังติดเทรนด์อยู่นะคะเอามาอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจกันโดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย
ครับผม ครับเรื่องราวที่ ประชาชนสงสัยเรื่องราวที่หลายๆคนหลายๆท่านกำลังเอ๊ะงงว่ามันเป็นสาเหตุนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ยเราจะพยายามเอามาคุยกันนะครับโดยอย่างที่คุณหมอกวางบอกแล้วว่าเราจะใช้คำง่ายๆเพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆ
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลทางวิชาการข้อมูลที่อะไรที่หนักๆฟังจากรายการของเราแล้วจะเข้าใจกันแบบแจ่มแจ้งเลยตามสโลแกนของรายการของเราก็คือ
เข้าใจได้อย่างง่าย ใช่ ค่ะให้สาระให้ความรู้
ที่ฟังดูแบบสบายๆครับผม
ค่ะและอย่างเช่นวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ครับผม
นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง
เรื่องอะไรดีนะก่อนหน้านั้นหลายๆคนคงจะเคยมีสุนัขเคยมีแมวมีการเลี้ยงอะไรกันเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยแต่บางครั้งเวลาที่สุนัขคลอด
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแล้วก็จะเกิดเป็นลูกน้อยออกมา
อ๋อ ใช่แล้วลูกน้อยเนี่ยพูดลูกน้อยแล้วลูกน้อยกลอยใจ
ลูกน้อยเลยใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ลูกน้อยหอยสัง
ใช่ลูกน้อยกลอยใจค่ะอาจารย์โอมใช่ค่ะ
เคยกลอยใจดีกว่าเนอะและหอยสังเขาใช้คำว่าอะไรนะ
อ่า
เบี้ยน้อยหอยสังไม่ใช่หรือเปล่านะไม่รู้
เบี้ยน้อยหอย ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์โอมเอาเป็นว่าจะเป็นสุนัขตัวน้อยๆหรือพูดง่ายๆว่าเป็นสุนัขเด็กสุนัขเล็กๆอะค่ะ
เพราะมีหลายกรณีพูดถึงสุนัขเด็กเนี่ยอาจจะเป็นเช่นว่าเราเลี้ยงแม่สุนัขไว้เลี้ยงสุนัขตัวเมียไว้แล้วสุนัขตัวเมียเนี้ยไป
ค่ะ ค่ะ
จึ๊กๆกับ
<laughs> ไปจึ๊กๆกับสุนัขตัวผู้จึ๊กๆดีเดี๋ยวมันดูเห็นภาพมากค่ะอาจารย์โอม
<laughs> ใช้คำว่าอะไรดี <laughs> เห็นภาพเลยนะ
ใช่ค่ะจึ๊กๆแล้วจืดอย่างเงี้ย <laughs> อาจารย์โอมกับสุนัขตัวผู้นะคะจนกระทั่งเกิดใช่เกิดลูก
<laughs> แล้วก็มีลูก มีลูกลูกน้อยกลอยใจมา
ค่ะ
ชอบคำนี้จังเลยอ่ะพอพูดเองก็ขำเอง
<chuckles> ค่ะ ใช่ทีนี้ก็จะเป็นปัญหาแล้วว่า วิธีการดูแลยังไงซึ่งเราก็เคยพูดไปแล้วเรื่องวิธีการดูแล
เพราะบางทีเราจะมองว่าอ่ะหมามีลูกหมาก็เลี้ยงลูกเองสิ
อืม ใช่
ดูแลเองสิแต่ในกรณีที่แม่หมา
ง่ายสุดเลย
มีความไร้เดียงสาเลี้ยงลูกไม่เป็น
<chuckles> ค่ะ ใช่อาจจะแบบมีการท้องไม่พึงประสงค์ก่อนวัยอันควร
นะ
นะคะ
<laughs> นี่พูดถึงเด็กๆหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะเหมือนกัน
<laughs> นะกรณีแบบนั้นเนี่ยบางทีแม่สุนัขเลี้ยงลูกไม่ได้เลี้ยงลูกไม่เป็น
ค่ะ อืม
สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องช่วยเหลือกันก็คือการดูแล
ค่ะ
นะครับการดูแลที่พูดถึงคืออะไรบ้างอะเรื่องอาหารเรื่องการให้ไออุ่นนะให้ความอบอุ่นนะเนอะ
ค่ะโอ้โฮ ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดอะไรต่างๆ
ใช่แล้วก็อีกทั้งเป็นเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการขับถ่าย
ใช่ตรงนี้สำคัญมากในกรณีของสุนัขและก็แมวเด็กๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่ะวันนี้เราคงเลือกเรื่องนี้มาคุยกันเกี่ยวกับการเราเคยคุยไปแล้วแหละเรื่องการกกไฟกันอะไรต่างๆแต่ว่าเรื่องอาหารที่เราต้องให้สำหรับลูกสุนัขในแต่ละช่วงวัยเนี่ยเรายังไม่เคยพูดกัน
ค่ะ อืม ใช่เรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆนะคะถึงแม้ว่าลูกสุนัขเกิดใหม่ๆเนี่ยจะกินนมแม่นะคะแต่อย่างไรก็ตาม
ครับ ก็ต้องมีอาหารอื่นเป็นตัวเสริมเพราะในแต่ละช่วงวัยเพราะสุนัขไม่ได้กินไปตลอดจนอายุ2
ใช่ ถูกต้อง
ขวบ
ถูกต้องค่ะจะดูดนมแม่ตลอดไม่ได้นะคะ
กินนมแม่ไปตลอดอันนั้นก็ไม่ไหว
ใช่ค่ะคุณแม่จะไม่ไหวเอานะคะ
<laughs> นะ เราก็ไม่ไหวด้วยทำไมกินแต่นมเนี่ยไม่อะไรสักทีหนึ่ง
อืม ค่ะ เออใช่ค่ะหัวโตกันพอดี <chuckles> นะคะวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันถึงเรื่องการให้อาหารลูกสุนัขในแต่ละช่วงวัย
<laughs> ครับผม
ค่ะจะไปเริ่มกันค่ะ
เรามาใช่เริ่มกันตั้งแต่
แรกคลอดเลย
วัย แบเบาะวัยทารก
ใช่ ใช่ค่ะตั้งแต่แรกคลอดเลยนั่นเองนะคะอืม
นะ สุนัขที่ในกรณีที่เรามีแม่หมาตัวหนึ่งแล้วแม่หมากำลังคลอดแล้วคลอดออกมาช่วยตัดสายสะดือแล้วช่วยทำความสะอาดช่วยเช็ดแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดก่อนใช่ค่ะเพราะว่าจะมีทั้ง
<laughs> น้ำคร่ำ
น้ำคร่ำหรือแม้กระทั่งเป็น
ขี้เทา
เลือดต่างๆใช่ค่ะโอ้โฮขี้เทา
ขี้เทาเนี่ยโหเพิ่งจะมีข่าว
ค่ะ
ในคนว่าเร็วๆนี้เองว่าเอ๊ะสงสัยว่าขี้เขา
ใช่ใช่ค่ะติดตามอยู่เหมือนกัน
ขี้เขางงแล้ว
ค่ะ
ขี้เทาเนี่ยขี้เทาก็คือส่วนของไอ้พวกของเสียอะไรต่างๆที่อยู่ในตัวอ่อนในตัวเล็กในตัวลูกนั่นแหละนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ากรณีที่มันกินเข้าไปมีติดที่จมูกที่ปากอะไรมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดอันตรายได้ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือทำความสะอาดเช็ดตัวด้วยผ้าให้สะอาดก่อนนะครับมีผูกสายสะดือตัดสายสะดือในกรณีที่แม่สุนัขไม่ได้ทำการ
เทา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เลียไม่ได้ทำการกัดแกะด้วยตัวเอง
เลียไม่ได้ทำการจัดการให้ค่ะ
เราก็ต้องช่วยดูแล
เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยการคลอดออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่โดยส่วนมากเนี่ยการคลอดที่แม่สุนัขคลอดออกมาปกติเนี่ยลูกสุนัขมีโอกาสตายได้ถึง40%เลยค่ะอาจารย์โอม
ครับ ใช่แล้วใช่แล้วจากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไม่ช่วยหายใจไม่ทัน
ค่ะการไม่หายใจนี่ก็ตายเหมือนกันนะคะอาจารย์โอม
เรื่อง <laughs> นั่นแหละแล้วหลายๆเรื่องเรื่องการไม่กินอาหารไม่รับสารอาหารแล้วก็
ค่ะ ใช่ หรือแม้กระทั่งแม่สุนัขมีลูกสุนัขจำนวนมากๆแล้วก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยก็อาจจะทำให้เกิดการแย่งนมแล้วก็สารอาหารไม่เพียงพอก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ ตัวใหญ่แข็งแรงก็ตามภาษาเนอะเกี่ยวกับการแข่งขันทฤษฎีการแข่งขันของโลก
อืม ใช่เลยค่ะใครแข็งแรงก็จะอยู่รอด
นะในชีวิต พวกเราแข็งแรง
ใช่ก็เลยอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้
เราเลยอยู่รอด เรื่องอาหารก็เลยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพวกเรา
ถูกต้องค่ะสำคัญค่อนข้างเป็นอันดับหนึ่งเลย <chuckles>
อันดับห
นะคะ
สำคัญกว่าเรื่องงาน
ใช่อ้อเหรอคะอาจารย์โอ
เรื่องงานเป็นอันดับสอง
ไม่กล้าพูดเลย <chuckles> นะคะเอาเป็นว่าเราจะต้องมีการดูแลในเรื่องอาหารแม้ว่าสุนัขที่เป็นลูกสุนัขเนี่ยจะดูดนมแม่
ใช่ ครับ เดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึงตรงพอดีนึกขึ้นได้ว่าในกรณีที่ลูกสุนัขที่เพิ่งคลอดมาการทำความสะอาดผิวหนังเป็นสิ่งสำคัญก่อนจะเข้าเรื่องอาหาร
ได้ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าหลายๆรายหลังจากที่โดยเฉพาะสุนัขพันธุ์ที่มีขน
ค่ะ
นะครับหลายๆรายที่โตคลอดออกมาแล้วไม่ได้ทำความสะอาดหลังจากนั้นไปประมาณ1สัปดาห์มันมีโอกาสที่ไอ้พวกของ น้ำคร่ำอะไรต่างๆที่มันติดอยู่ตามผิวหนังแล้วขนก็จะแปะติดลงไปแล้วมีการติดเชื้อแบคทีเรียขึ้นมาอาจจะมีปัญหาเรื่องผิวหนังอักเสบ
ของเสียต่างๆ อื ม ใช่
อันนั้นต้องทำความสะอาดนิดนึง
และที่สำคัญถ้าใครเคยเจอส่วนตัวนี่ประสบมากับตัวเองเลยค่ะด้วยลูกสุนัขที่บ้าน
ครับ
เนื่องจากเราไม่ได้ทำความสะอาดอย่างดีพอ <chuckles> นั่นเองนะคะ
<laughs> นั่นแหละ
ใช่ก็คือมันจะมีเป็นของเสีย
เอาประสบการณ์ตรงมาบอก
ประสบการณ์ตรงเลยค่ะเป็นลูกสุนัขชิวาวาเล็กๆเลยค่ะอาจารย์โอม
<laughs> อืม
ก็จะมีของเสียแพ็คอย่างที่อาจารย์โอมพูดเลยทีนี้พอแพ็คเหนือ
ครับ ติดกับผิวหนังแล้วขนน่ะ
ติดกับผิวหนังใช่แล้วมันกลายเป็นแผลติดเชื้อแบคทีเรีย
เป็น ใช่ใช่มัน
ที่ค่อนข้างเป็นวงกว้างแล้วก็ในลูกสุนัขที่ตัวเล็กๆอะค่ะการให้ยาหรือว่าการรักษาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากส่วนมากจะใช้รักษาเฉพาะที่เอา
ครับ ครับ
ก็จะค่อนข้างที่จะยากมากๆ
ยุ่งยากยุ่งยากแล้วสงสารลูกหมาด้วยเพราะมันจะแสบ
ใช่ และที่สำคัญคือแม่ก็จะเลียไม่ได้ถ้าเราทายาก็
อืม
จะต้องมีการแยกอีกโอ้โฮ
ใช่ใช่นึกแล้วอมยิ้มนี่ไม่ใช่อะไรนะอมยิ้มเพราะนึกภาพของตัวเองตอนที่คอยมาดูแลหมาเล็กๆตรงนั้นเนี่ยมันน่าสงสารแต่เรายิ้ม
ค่ะอืม ใช่แต่เรามีความสุข
<laughs> เรามีความสุขที่เราได้ดูแลหรือว่ามีความสุขที่หมาเจ็บ
ใช่เพราะน่ารัก หมาเจ็บเราไม่ได้เจ็บด้วย
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
<chuckles> เราก็เลยแบบเออเห็นว่ามันน่ารัก <chuckles> แต่เราไม่ได้เจ็บกับมัน <chuckles>
<laughs> โอเค โอเคอันนั้นสิ่งที่ต้องสำคัญที่ต้องพยายามดูแลนิดนึงเรื่องการทำความสะอาดนะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงอาหารของวัยทารก
ค่ะ ค่ะ
สิ่งแรกเลยอาหารของทารก
ค่ะ
สุนัขก็คือนม
ใช่
นะครับส่วนใหญ่เป็นนมแม่ถ้าเกิดแม่ยังมีชีวิตอยู่แล้วแม่ยังดูแลได้แล้วนมของแม่ไม่มีปัญหาเรื่องการอักเสบการติดเชื้อของเต้านมอักเสบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพูดง่ายๆก็คือเป็นแม่สุนัขที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะให้นมลูก
ครับ
และที่สำคัญในสุนัขเด็กๆค่ะสิ่งที่เราเคยได้ยินชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนมของแม่คืออะไรคะอาจารย์โอม
ครับ คืออะไรคือ กรณีที่สุนัขแรกคลอด
ค่ะ
แม่สุนัขที่เพิ่งคลอดลูกมาจะมีนมน้ำเหลือง
อืม
นมน้ำเหลืองหรือคอลอสตุม
ค่ะ
นะครับบางคนเมื่อก่อนจะใช้คำสับสนกันนะนมน้ำเหลืองหรือน้ำนมเหลือง
อาใช่
เพราะบางคนอาจจะมองว่าน้ำนมนั้นเป็นสีเหลืองๆในช่วงแรกๆก็เรียกว่าน้ำนมเหลืองแต่จริงๆมันคือนมที่มันมีน้ำเหลืองน้ำเหลืองเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่กระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันไปเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันอันนั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ น้ำเหลือง ค่ะ อืม
ในช่วง ไม่กี่วันแรกๆเนี่ยแม่สุนัขสามารถมีภูมิคุ้มกันแทรกไปในน้ำนมใส่ไปในเข้าไปในน้ำนมแล้วลูกสุนัขจะกินเข้าไปทีเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาคือลูกสุนัขสามารถดูดซึมนมน้ำเหลืองหรือว่าไอตัว
อืม
อิมมูโนโกลบูลินเหล่านั้นน่ะเข้าทางลำไส้ได้เฉพาะในช่วง 24 ชั่วโมงแรก
อืมนี่ก็เลย
ประมาณโดยประมาณเท่านั้นเอง
ค่ะนี่ก็เลยเป็นส่วนสำคัญที่ว่าใน 24 ชั่วโมงแรกหลังคลอดเนี่ยลูกสุนัขควรที่จะได้รับน้ำนมแม่
ครับ ครับผม ใช่ครับเพราะว่าได้มันไม่ใช่แค่สารอาหารไงแต่มันมีภูมิคุ้มกันเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืมส่งผลต่อการเติบโตด้วยแล้วก็ส่งผลต่อ
ใช่แล้วแล้วก็การควบคุมโรค
ใช่การควบคุมโรคในระยะยาวอืม
ครับอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเนื่องจากว่าลำไส้ของลูกสุนัขไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือคนเนี่ยโดยปกติแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงแรกคลอดเนี่ยจะมีความสามารถในการดูดซึม สารแล้วก็ไอตัวสารอิมมูโนโกลบูลินเหล่านั้นเข้าไปได้แต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ย
พวกภูมิคุ้มกันต่างๆ ค่ะ
สภาพร่างกายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนมน้ำเหลืองที่มีภูมิคุ้มกันเยอะขนาดไหนก็ตามถ้ากินเข้าไปร่างกายก็จะได้รับแค่เฉพาะส่วนของสารอาหารนมแต่ไม่ได้ตัวภูมิคุ้มกันเหล่านั้นไป
อืม โอเคค่ะ
ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้คำว่าอย่างยิ่ง
อย่างยิ่งเลย
นะครับในการที่ลูกสุนัขในช่วง 24 ชั่วโมงแรกของการคลอดจะต้องกินนมน้ำเหลืองจากแม่
อืมโอเคค่ะอันนี้อาจารย์โอมย้ำแล้วหลายรอบแล้วว่า 24 ชั่วโมงแรกจะต้อง
ครับ กินนมน้ำเหลืองนะครับ
ได้รับ กินนมน้ำเหลืองนะคะแล้วถ้าในกรณีของลูกสุนัขที่กำพร้า
นี่ไงตรงเนี้ย
ไม่มีแม่
กรณีลูกสุนัขกำพร้าถ้าเกิดมีแม่สุนัขตัวอื่นที่มีการแรกคลอดตรงนั้นก็เป็นสิ่งจำเป็นที่อาจจะให้ลูกสุนัขไปกินนมน้ำเหลืองจากแม่หมาตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแต่ก็ต้องระวังเรื่องการกัดกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วแต่ที่สำคัญคือปัญหาคือถ้าเกิดมีลูกสุนัขกำพร้าแล้วมักจะไม่ค่อยมีแม่หมา
อืม ค่ะ ใช่
ที่คลอดในช่วงเดียวกัน
หายากมากๆที่จะพอดีนะคะ
นะตรงนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ปัญหาเรื่องสุขภาพของสุนัขที่กำพร้าอาจจะไม่แข็งแรงเทียบกับสุนัขปกติที่คลอดโดยแม่หมาแล้วก็แม่หมายังมีชีวิตอยู่
อืม ค่ะ อืม ค่ะแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆนะคะเราก็แน่นอนการที่เป็นเจ้าของนะคะก็ต้องหานม
ครับผม ครับ มาทดแทน
มาทดแทนค่ะทีนี้
คือต้องให้สารอาหารทดแทนเข้าไป
ค่ะ มีคำถามหลายคำถามว่าจะเป็นนมแพะหรือนมวัวดีอาจารย์อมให้คำตอบแบบชัดเจนไปเลย
คือประเด็นหลักๆแล้วเนี่ยนมแพะกับนมวัวถามว่าดีไหมดีเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ความคุณค่าของสารอาหารความเข้มข้นของโปรตีนที่มีในนมวัวกับในนมแพะเนี่ย
โปรตีน อืม ค่ะ
มันแตกต่างจากในของสุนัขมากมันน้อยกว่ากันประมาณครึ่งหนึ่งเลยดังนั้นสารอาหารต่างๆที่จะได้จากนมวัวหรือนมแพะเนี่ยมันไม่เท่ากับนมของแม่สุนัขนมของสุนัขแน่ๆสิ่งที่สำคัญนะครับคือต้องเรียนเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่มีนมของแม่สุนัขให้ลูกสุนัขกินสิ่งสำคัญอาจจะต้องใช้ตัว
อืม อืม ค่ะแล้วจะทำยังไงล่ะคะอาจารย์โอม ค่ะ
milk suppressor เป็นสารเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอาหารแทนนม
ค่ะเป็นสารทดแทนนม
สารทดแทนนมซึ่ง
อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะ ไม่รู้จักนะใช่ค่ะ
อาจจะต้องปรึกษาตามคลินิกสัตวแพทย์นิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวสารอาหารคล้ายๆกับนมเนี่ยเป็นการชงเอามาชงเอามาละลายน้ำเพื่อให้กินทดแทนน้ำนมของแม่
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆต้องเรียนว่าบางคนจะบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นหมาที่เราไม่มีความสามารถที่จะซื้อ ไอ้ตรงนั้นมา
พูดง่ายๆคือมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าถ้าเป็นสารทดแทนนมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาสูงกว่านมแพะและนมวัว
ใช่ ใช่ก็อาจจะถ้าเกิดไม่มีจริงๆนะ
อืม ค่ะ
พอทำได้ก็คืออาจจะเอานมแพะเนอะเอานมแพะมาให้เขากินทีนี้นมวัวก็พยายามเลี่ยงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มองว่านมวัวดีดีดีแต่ว่าในการปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ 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 อืม
ถ้าเลี่ยงได้ ก็จะดีนะครับ
เลี่ยงดีกว่านะคะแล้วก็นมแพะเนี่ยเราอาจจะมีการเสริมด้วยพวกโปรตีนจาก
ใช่
ทางด้านอื่นเช่นจากไข่
ไข่แดงอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ไข่แดงเงี้ยนะคะก็บดผสมกันไปแต่ว่าต้องระวังเรื่องสุขอนามัยด้วยเพราะว่าลูกสัตว์เป็นอะไรที่เซนซิทิฟมากๆใช่ค่ะ
ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญ นะครับนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าลูกสุนัขกำพร้าที่ไม่มีนมจากแม่สุนัขให้กินก็ใช้
ค่ะ
Milk Suppressor นะครับปรึกษาคุณหมอดูมีขายทั่วๆไปตามคลินิกนะครับเอามาชงให้กินแทนแต่ถ้าไม่ได้จริงก็นมแพะก็ยังดี
ค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็เสริมสารอาหารอื่นที่มีความสะอาดนะเสริมไข่แดงอะไรต่างๆปรึกษาคุณหมอดูได้นะครับว่าจะยังไงนะครับ
อืม ได้ค่ะ อันนี้ก็โอเคแล้วสำหรับในลูกสุนัขแรกคลอดนะคะแล้วก็ลูกสุนัขทารกนะคะ
ครับ พอโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งอาจจะ
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะช่วง4สัปดาห์แรกเนี่ยก็คงกินตามนี้ก่อนให้กินน้ำนมแม่ให้กินนมแม่แต่พอเริ่ม4สัปดาห์แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่4สัปดาห์ขึ้นไปก็คือ1เดือนแล้ว
ครับผมลูกสุนัขจะตัวเริ่ม
จะตัวเริ่มน่ารักกำลังแบบใช่กำลังกลมเลยนะคะ
อวบและตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหม
แล้วก็จะมีการทึ้งนมแม่แบบโอ้โฮดูดกันอย่างเต็มที่นะคะ
แม่สุนัขจะโทรมเลย
แม่ใช่จะเริ่มโทรมทีนี้จะเป็นจุดที่เราจะต้องดูแลแม่สุนัขอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์โอม
ตอนนั้น คือ เท่าที่เราเคยคุยกันมาเนี่ยในแม่สุนัขที่เลี้ยงลูกเก่งๆลูกตัวโตๆเต้านมของแม่ใหญ่ๆมีน้ำนมเยอะๆให้ลูกกินดีๆเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะเจอปัญหาเรื่อง milk fever หรือไข้น้ำนมในแม่สุนัขเจอค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าร่างกายของแม่สุนัขเนี่ยมันจะมีการสูญเสียแร่ธาตุแคลเซียม
อืม ค่ะ อืม
จากการเลือดในอกผสมกลั่นเป็น
กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน <chuckles> ค่ะ
ให้ลูกดื่มกิน นะเพราะ
เออ
ว่าแคลเซียมในกระดูกเนี่ยถูกสลายออกมาเพื่อสร้างเป็น
อืม
น้ำนมเติมไปในนมเพื่อให้มีแคลเซียมลูกก็จะได้กินรับสารเหล่านั้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแม่ของสุนัขก็มีโอกาสที่จะขาดแร่ธาตุแคลเซียมจนเกิดภาวะของการไข้สูงแล้วก็มีอาการชักที่เราเรียกว่าไข้น้ำนม
อืม อืมที่เจอกันค่อนข้างบ่อยแต่ว่าส่วนมากที่จะเจอคืออย่างที่อาจารย์โอมบอกก็คือแม่สุนัขที่เลี้ยงลูกประมาณ1เดือนเนี่ยแหละ
ได้ เลี้ยงลูกเก่งเลี้ยงลูกดีลูกตัวโตอ้วนพีน่ารัก
อืม อื้อฮือ
<laughs> อ้วนพี
อ้วนพีด้วยนะคะก็
นะ
เราก็
อาจต้องเสริมแคลเซียมให้กับแม่
จะต้องเสริมแคลเซียมให้กับแม่อืม
บางทีเนี่ยตัวแม่หมาต้องกินนมเพื่อมี
ค่ะ สร้างแคลเซียมให้กับตัวเองมาให้ลูกอีกทีหนึ่ง
ใช่ อาจจะเสริมแคลเซียมเม็ดก็ยังได้นะครับแต่ตัวลูกเนี่ยโอเคทีนี้พอพูดถึงตัวแม่แล้วเนี่ยอาจต้องเสริมตรงนั้นแล้วตัวลูกก็จะมีความจำเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ลูกที่โตแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องเริ่มที่จะพยายามที่จะเริ่มหย่านมได้แล้วล่ะ
ใช่ค่ะตั้งแต่4 สัปดาห์เริ่มหย่านมเพราะว่าให้แม่ได้พักผ่อนบ้าง
4 สัปดาห์ เริ่มฝึกนะครับเริ่มฝึกโดยการที่อาจจะต้องมีอาหารอื่นเสริมให้กินเช่นมีนมอย่างอื่นมีอาหารอย่างอื่น
ค่ะ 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 อาหารสำหรับลูกสุนัขนะคะ
หรืออาจจะเป็นอาหารเม็ดอาหารกระป๋องสำหรับลูกสุนัขเอามาแช่น้ำเพื่อให้มันนุ่มขึ้นแล้วก็บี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 ให้เละ
ค่ะ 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 อืม ค่ะต้องเริ่มให้เขาหัดกินอาหารแล้วเพราะว่าระยะเวลาหย่านมที่ต้องหย่าแบบเด็ดขาดนั่นคืออยู่ที่
ๆฮะ 6สัปดาห์
ค่ะก็คือจะเริ่มหย่าตั้งแต่
นะครับเดือนครึ่ง
4 สัปดาห์แต่ว่าหย่าเด็ดขาดคืออยู่ที่ 6 สัปดาห์เดือนครึ่ง
ครับควรจะต้องหยุดได้แล้วเพราะ6สัปดาห์ยังกินอยู่นี่ก็
ใช่ไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ได้แล้วไม่ควรแล้วนะครับ
ค่ะสงสารแม่ด้วยนะคะ
ไม่เหมือนในคนนะที่บอกพยายามให้กินต่อเนื่องไปเป็น6เดือนปีหนึ่ง
อืม อืมค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อาจจะในคนอาจจะเน้นความผูกพัน
ใช่แล้วก็อีกอย่างคือในคนก็คุณแม่เสริมอยู่แล้วด้วย
นะคุณแม่กินเก่ง
ค่ะ คุณแม่กินเก่ง <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> โอเคเพราะฉะนั้น4สัปดาห์ขึ้นไปก็เริ่มฝึกให้เขาได้กินอาหารสุนัขอาหารสุนัขที่พูดถึงนี่ก็เป็นอาหารลูกสุนัข
อืม ค่ะ อืม ค่ะเป็นอาหารลูกสุนัขเดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อเลย
นะครับ เพราะมัน ใช่หลายสูตรหลายยี่ห้อด้วยลูกสุนัขเล็กเนี่ย
ค่ะ
ทำไมถึงมีความแตกต่างกันเพราะลูกสุนัขเล็กเนี่ยต้องการโปรตีนค่อนข้างสูง
อืมค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเอาอาหารสุนัขโตให้กินมันมีสารอาหารอื่นเยอะแล้วก็โปรตีนต่ำลูกสุนัขอาจจะได้ไม่เพียงพอดังนั้น
โปรตีนต่ำ อืม
อาหารที่มาเสริมคืออาหารลูกสุนัขเล็ก
ใช่
บางคนอาจใช้วิธีการนะเอาไก่เอาปลามาปั่น
ค่ะหรือไข่
มาปั่นมาบด
ค่ะใช่
แล้วก็ให้คือพยายามทำให้ชิ้นเล็กๆสุนัขจะได้กินได้ง่ายๆ
อืม ใช่เป็นการหัดกินนะคะเริ่มตั้งแต่4สัปดาห์ถึง6สัปดาห์
เพราะฟันเพิ่งจะเริ่มขึ้น
ค่ะอืม
โหช่วงหน้าฟันจะ
อืมกำลังัคันเหงือกเลยนะคะกำลังน่ารักปากหอมเลย
ค นๆเหงือกเลย
<chuckles> ใช่หนูชอบดมปากสุนัขตอนช่วงนั้นมาก
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> กลิ่นพูดไปแล้วเนี่ยกลิ่นของลูกกลิ่นปากลูกสุนัข
ๆใช่โอ้โฮมันช่างดีเหลือเกินค่ะอาจารย์โอม
<laughs> ไม่เหมือนกลิ่นปากของแม่สุนัขที่มีหินปูนนะ
โอ้โฮไม่ไหวใช่ค่ะ เนี่ยแหละค่ะเด็กๆอะไรก็ดีนะคะ
<laughs> หลายๆคนคงนึกภาพออกแหละคนที่เคยเลี้ยงสุนัขคงนึกออกนะพอมันดมตัวสุนัขเนี่ยมันหอมๆอะไรเงี้ยน่ารักนะดูน่ารักนะ
อืม มันจะแดงๆปาก ใช่ค่ะอื้อฮือ ใช่ <chuckles> พอโตขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นนะคะโอ้โฮดมแทบไม่ได้เลย
<laughs> เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องหินปูนที่บอกว่าดมไม่ได้เนื่องจากว่าในสุนัขมันมีปัญหาเรื่องการกินอาหารแล้วก็
ค่ะอืม
อาหารไปติดตามซอกฟันตามร่องเหงือกแล้วก็สะสมเป็นหินปูนแล้วเกิดปัญหาเหงือกอักเสบกลิ่นก็มา
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ <chuckles> นึกภาพออกเลยค่ะอาจารย์โอมโอเคเมื่อกี้เรา
นึกภาพออกเลย
พูดถึงเกี่ยวกับลูกสุนัขและในช่วง4 เดือนถึง6เดือนขอโทษค่ะในช่วง4สัปดาห์ถึง6สัปดาห์นะคะทีนี้เรามาดูกันที่แม่สุนัขที่อาจารย์โอมกล่าวไปเมื่อกี้ว่าอันตรายเรื่องไข้น้ำนมในช่วงที่ลูกดูดนมเยอะๆแบบนี้ทีนี้เราจะเสริมอะไรให้กับแม่สุนัขได้ไหมคะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ ครับครับ ครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญต้องดูเรื่องอาหารที่แม่สุนัขกินด้วยคืออย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่า
ค่ะ อืม
ควรจะต้องเสริมพวกแร่ธาตุแคลเซียมให้เขากินเนี่ยหรือว่าให้กินนมอะไรต่างๆตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าในกรณีที่แม่สุนัขได้รับสารอาหารที่เพียงพออยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่จำเป็น
ค่ะ
นะครับไม่จำเป็นต้องไปเสริม
อืม
นะครับเพราะว่ายิ่งให้มากเกินไป
อะไรมากเกินไปก็ไม่ดี
ยิ่ง ใช่น้ำหนักก็เหมือนกัน
<chuckles> ค่ะอาจารย์โอมหรือว่าอาจารย์โอมอาจจะมีการเสริมด้วยอาหารของพวก
<laughs>
สุนัขอื่นๆได้ไหมคะอืม
ใช่เลยใช่เลยเพราะแม่สุนัขก็ต้องการพวกโปรตีนอะไรต่างๆเหล่านั้นด้วยควรเสริมอาหารประเภทไหนดี
ค่ะ อืม ควรเสริมอาหารประเภทของสุนัขพันธุ์เล็กถึงพันธุ์กลางนะคะแต่ว่าไม่ควรให้อาหารพันธุ์ใหญ่เพราะว่าพันธุ์ใหญ่เนี่ยจะมีโปรตีนที่ต่ำกว่า
เพราะ นั่นไงตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับก็คือว่า
อืม ค่ะแคลเซียมด้วยอืม
เราจะต้องเสริมอาหารให้กับแม่สุนัขด้วยในกรณีที่เขาได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
หรืออย่างที่บอกอย่างที่คุณหมอกวางบอกว่าเอาอาหารของลูกสุนัขมาให้สุนัขพันธุ์เล็กพันธุ์กลางเอามาให้แม่สุนัขเป็นกินเป็นอาหารหลัก
ลูกสุนัขพันธุ์ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
ในช่วงให้นมก็ได้
ใช่ค่ะเพื่อเป็นการเสริมทั้งโปรตีนแล้วก็แคลเซียมให้เพียงพอ
นะครับ ครับ คือสิ่งที่สำคัญของแม่สุนัขกับลูกสุนัขในช่วงนี้ก็คือว่าสารอาหารประเภทโปรตีนแล้วก็แคลเซียมนะครับที่ต้องบำรุงกระดูกแล้วก็มีการสลายกระดูกนะครับตรงนี้มีสิ่งสำคัญแต่ถ้าเขาได้อาหารเพียงพอแล้วอะการเสริมแคลเซียมเม็ดก็ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น
ค่ะแคลเซียมใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะอะไรมากไปไม่ดีอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ
นะครับเนอะ ครับผม
โอเคทีนี้เรา
ผ่านไป 2ช่วงแล้ว
ใช่ตั้งแต่อะไรบ้างคะอาจารย์โอม
ตั้งแต่แรกทารกแรกเกิดนะครับแล้วก็ช่วงที่หย่านม
ค่ะ ค่ะก็คือเป็น
นะครับช่วงที่กำลังหย่านม
กำลังหย่านมก็คือ 4-6 สัปดาห์นะคะทีนี้ไปถึงจุดหย่านมแล้วก็คือหลัง6สัปดาห์ขึ้นไป
สัปดาห์ ครับ
เราจะคิดภาพออกเลยว่ากำลังเดินกันยั้วเยี้ยแล้วก็กำลังตุ๊บตับ
โอ้โห ขาเริ่มออกแรงยั้วเยี้ยเหมือนหนอนเลยเนาะ
ยั้วเยี้ยมันนอน <chuckles> ใช่อื้อฮือกำลังอยู่ในช่วงที่แบบ
<laughs> เดินกันกระดุกกระดิกกระดุงกระนิ้ง
กินเก่งแล้วก็ต้องการ
กินเก่งเล่นเก่งอึเก่งวิ่งเล่นกัดงับกันงับแม่กระโดดกัดหูแม่
พลังงานสูงมากๆใช่ ค่ะ กระโดดกัดคอเจ้าของมา <chuckles> เกินไป
ขี่กันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นหมาใหญ่ไม่ใช่
นะคะอันนั้นไม่ใช่โอเคค่ะ ก็คือเป็นช่วงที่ต้องการพลังงานแล้วก็โปรตีนสูงกว่าวัยอื่นๆเลย
ใช่ใช่ เนื่องจากว่าต้องใช้พลังงานเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่กำลังเติบโตดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคืออาหารที่ให้ก็ต้องเป็นอาหารที่ มีคุณภาพ
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะในช่วงสุนัขหลังหย่านมเนี่ยเจ้าของบางท่านค่ะจะเห็นว่าโอเคเราศึกษามาแล้วว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องการพลังงานและโปรตีนสูงมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสุนัขพันธุ์ใหญ่เจ้าของก็เลยอัดให้เต็มเลยค่ะทั้งโปรตีนแล้วก็แคลเซียมต่างๆเราลองมาคุยกันถึงประเด็นนี้อันนี้สำคัญมากๆอย่างที่บอกกันไปแล้วว่าอะไรมากเกินไปก็ไม่ดี
นะครับ ครับ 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 ดีไหม <laughs> ดีไหมอย่างนั้น ใช่ใช่
มันจะส่งผลยังไงคะอาจารย์โอม
คือการได้รับแร่ธาตุแคลเซียมสูงเกินไป
อืม ค่ะ
การได้รับพลังงานสูงเกินไป
ค่ะ
คือพลังงานยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะพลังงานมากเกินไปก็ทำให้อ้วนอะไรต่างๆไม่เท่าไหร่แต่แร่ธาตุบางตัวที่ร่างกายต้องการในปริมาณที่จำกัดปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยถ้าเกิดให้สูงเกินไปมันก็ทำให้เกิดปัญหาของแร่ธาตุตัวนั้นสูงพอสูงปุ๊บมันจะไปดึงให้อีกตัวที่มัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
balance กัน
ค่ะ
เสียไป
อื
ดังนั้นนะถามว่ามีความจำเป็นต้องเสริมไหมควรเสริมแต่ว่าเสริมในปริมาณที่เหมาะสม
ม ค่ะ พอเหมาะพอดี
อย่างเช่นถ้าเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่สุนัขพันธุ์ใหญ่เนี่ยเขาต้องการไอ้พวกช่วงเล็กๆในหมาอายุน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ในสุนัขพันธุ์ใหญ่เขาต้องการแร่ธาตุแคลเซียมต้องการพลังงานไอ้กรณีนั้นไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าในช่วงในสุนัขพันธุ์เล็กคือต้องเรียนว่าในสุนัขแต่ละพันธุ์ก็จะมี
ความต้องการ
ความต้องการที่แตกต่างกันนะครับสุนัขพันธุ์ใหญ่ต้องการพลังงานแล้วก็แร่ธาตุอย่างหนึ่งสูงกว่าสุนัขพันธุ์เล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเลือกให้อาหารสุนัขสำเร็จรูปพูดถึงอาหารสำเร็จรูปแล้วกันว่าเราก็ควรจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับสายพันธุ์
ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้องเลย
และช่วงอายุ
ค่ะเพราะว่าถ้าเรามีการเสริมแคลเซียมที่ในปริมาณที่เกินขนาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่แบบเจ้าของเห็นว่าอื้อฮือเราต้องอัดเต็มที่เลยถ้าเสริมเยอะเกินไปอาจจะทำให้เกิดความผิดปกติของพวกข้อสะโพกได้
เนาะ ครับ ครับ ข้อสะโพก
ค่ะอืม
ใช่โรคปัญหาโรคต่างๆเช่น hip dysplasia ข้อสะโพกเสื่อม
ใช่อันนี้เป็นอะไรที่เจอกันเยอะมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าข้อสะโพกผิดปกติที่ว่า hip dysplasia เนี่ยมันเป็นมีโอกาสที่จะเกิดจากการขาดสารอาหารด้วย
ก็ได้ค่ะ
เกิดจากสายพันธุ์จากกรรมพันธุ์
ค่ะ อืม
ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงโรคนี้แล้วเนี่ยนอกจากการควบคุมเรื่องอาหารการดูแลเรื่องอาหารแล้ว
ค่ะ
การคัดเลือกสายพันธุ์การที่ถ้าเกิดว่าตัวนี้มีปัญหาเรื่องข้อสะโพกเสื่อมแล้วจะเอามาเป็นแม่พันธุ์ดีหรือเปล่าก็ไม่ควร
อืมทำหมันเลย
จะไม่ควรใช้มีลูกก็ควรทำหมันเสีย
ค่ะ เจอเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์โอมแบบนี้ตอนที่ทำโรงพยาบาลสัตว์นี่ก็เจอเป็นเกี่ยวกับข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยเยอะมากๆใช่เลยค่ะบางตัวเจอตั้งแต่อายุ1ปี
นะครับ เยอะนะโดยเฉพาะหมาสุนัขพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่ อ่า
ทั้งที่โอ้โฮปกติจะส่วนมากจะเจอแบบอายุมากระดับหนึ่งหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เจอในอายุน้อยลงตามลำดับเลย
อ่าอ่า ใช่ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสายพันธุ์ที่มันอาจจะ inbreed กันบ้างอะไรบ้างแล้วก็เรื่องอาหารการกินที่ให้เยอะเกินไปให้น้อยเกินไปมันทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น
อืม ค่ะ ใช่ดังนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอาหารแล้วเนี่ยถ้าจะเอาให้เป๊ะจริงๆนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็สามารถไปพบกับสัตวแพทย์แล้วก็ให้คำนวณปริมาณแล้วก็สูตรอาหารที่เหมาะกับลูกสุนัขในทุกๆ1-2สัปดาห์คือไปหาอย่างต่อเนื่องให้คุณหมอคำนวณให้ว่าปริมาณไหนจะเหมาะสมกับสุนัขของเรา
เนาะ ครับ ครับ ครับแต่ยังไงแล้วที่สำคัญก็คือว่าในช่วงแต่ละช่วงวัยของสุนัขก็คงจะต้องดูพิจารณากันดูดีๆนิดนึง
อืม ค่ะ
สุนัขแรกคลอดจนถึงก่อนหย่านม
อืม
สุนัขในช่วงหย่านม
ค่ะ
แล้วก็สุนัขหลังหย่านมเนี่ยการให้อาหารแต่ละช่วงก็จะมีความแตกต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความสะอาดเรื่องไฮจีนเป็นเรื่องสำคัญคงต้องดูแลให้สะอาดดูแลเรื่องความสะอาดของอาหารของจานของขวดของชามที่ใส่อาหาร
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยเฉพาะบางครั้งถ้าเราปรุงอาหารเองอาจต้องมีการอุ่นให้สะอาดก่อนบางทีอาหารสะอาดอาหารเม็ดดีหมดทุกอย่างเลยเก็บไม่ดีเกิดราก็มีโอกาสมีเกิดปัญหาได้
ค่ะ อืม อืม ใช่ ค่ะ
บางทีอาหารเตรียมสะอาดเก็บสะอาดเก็บดีหมดแต่ภาชนะเลอะมีหนูเข้าไปวิ่งบ้างมีแมงสาบเข้าไปแล้วไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาด
อืม อืม ค่ะ
ก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดโรคติดเชื้อระบบทางเดินอาหารตามมาได้
ใช่แล้วถ้าเกิดโรคติดเชื้อระบบทางเดินอาหารในสุนัขเล็กๆเนี่ยอัตราเสี่ยงถึงชีวิตเลย
ใช่เพราะมีการเสียน้ำเสียแร่ธาตุถ้าเกิดเขาถ่ายเหลว
ค่ะ ค่ะ
บ่อยๆมากๆเข้านะครับ
อืม วันนี้ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับความรู้เกี่ยวกับการให้อาหารในลูกสุนัขกันอย่างเต็มที่
ครับ ครับผมกลับไปดูนะว่าอาหารที่เราให้ลูกสุนัขของเราเนี่ยมันโอเคแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์นะกรณีที่ถ้าเกิดว่าท่านใดนี่เพิ่งจะรับสุนัขเล็กๆมาเลี้ยงหรือว่าเห็นสุนัขกำพร้าแล้วเอามาเลี้ยงเราจะได้ดูแลเรื่องอาหารการกินของเขาได้เต็มที่
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมท่าน
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะอาจารย์โอม
ครับผมเราทั้งสองคนนะครับคุณหมอกวางและผมอาจารย์โอมต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ